เรื่องของกรุงเทพเนี่ยติดโผสิบเมืองน่าเคาท์ดาวน์ในปีใหม่นี้นะครับโดยทาง
ครับ
CNN ฮะได้รายงานการคัดเลือก สิบ เมืองเด่นระดับโลกครับที่น่าเคาท์ดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไม่สุดของนักท่องเที่ยวครับโดยนะฮะมีข่าวดีคือกรุงเทพมหานครของเราครับก็ติดโผหนึ่งในสิบด้วยครับโดยเฉพาะการแสดงแสงสีเสียงและก็ยิงพลุเฉลิมฉลองอย่างตระการตาริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ครับ ครับ
โดยทาง CNN ระบุนะฮะว่ากรุงเทพมหานครนะครับติดอันดับต้นๆของเมืองน่าท่องเที่ยวยามราตรีที่ดีสุดในเอเชียครับมีสถานที่ที่เต็มไปด้วยผู้คนแสงสีเสียงอึกทึกนะครับและมีความสนุกสนานครับจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผู้คนมักจะไปชมการแสดงดอกไม้ไฟที่ห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับนักท่องราตรีก็สามารถฉลองกันที่บาร์สวยๆหรือร้านอาหารบนชั้นสูงสุดในโรงแรมหรูบนถนนสีลมครับแต่หากต้องการความสงบวันขึ้นปีใหม่ก็สามารถไปวัดโพสักการะพระพุทธไสยญาตินะครับเพื่อเป็นสิริมงคลและยังมีวัดต่างๆที่เปิดให้สวดมนต์ข้ามปีนอกจากนี้ครับเมืองที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นพัทยาภูเก็ตเชียงใหม่หรือแม้แต่ตามเกาะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกาะพะงันเกาะสมุยครับก็มีการจัดเคาท์ดาวน์ที่ถูกใจนักท่องเที่ยวทั่วโลกครับ
ครับ
จนเป็นหนึ่งในประเทศที่ถูกนักท่องเที่ยวจับจองเพื่อฉลองเทศกาลปีใหม่กันทุกปีมาอย่างยาวนานครับส่วนเมืองอื่นๆนะครับที่ติดอันดับหน้าไปเคาท์ดาวน์นะฮะมีทั้งซิดนีย์ออสเตรเลีย
ครับ
ไทเปไต้หวันครับดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เคปทาวน์แอฟริกาใต้ครับ
ครับ ครับ โอ้ครับ
โรมครับอิตาลีลอนดอนประเทศอังกฤษครับริโอเดจาเนโรบราซิลนะครับส่วนสหรัฐอเมริกาเนี่ยติดสองเมืองคือนิวยอร์กและลาสเวกัสครับก็ถือว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นประเทศในเรียกว่าอยู่ใน
อ่า
เอเชียไม่กี่ประเทศครับที่ติดนะฮะเพราะมีไทเปเท่านั้นเองนะครับ
ครับ ครับ
ที่ดูแล้วว่าเป็นหนึ่งในเมืองสิบ สิบเมืองที่น่าเขาดาวนะครับ
อ่า สำหรับการจัดงานในประเทศไทยนะคุณผู้ชมที่จะมีการจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
ครับ
ก็มีทั้งในกรุงเทพมหานคร แล้วก็ในต่างจังหวัดนะครับอย่างเช่นนะฮะ
ครับ
ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ หรือว่าทททครับ ก็ได้จัดงาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในพื้นที่ สิบสอง จังหวัด โดยในจำนวนนี้ครับ เป็นงานที่ทททเนี่ยจัดเองเนี่ยสองแห่ง คือที่ท่าเรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับ เขตพระนคร และที่ลานอัฐกวีนะสุนทร อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ นอกจากนี้ครับยังมีงาน Central World Bangkok Countdown สองพันยี่สิบสาม ที่ลานด้านหน้าศูนย์การค้า Central World นะครับ เรียกว่าเป็นการจัดกันแบบชนิดเต็มรูปแบบครับ โดยเฉพาะการแสดงแสง สี เสียง แล้วก็มีการจุดพลุริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยที่เป็นไฮไลท์ที่สุดในคืนส่งท้ายปีเก่านะครับ ก็คืองาน Thailand Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสาม ครับ ที่ศูนย์การค้าไอคอนสยามครับ งานพัทยาเขาดาวที่แหลมบาลีไฮพัทยานะครับ รวมทั้งงานป่าตองเขาดาว สองพันยี่สิบสอง ที่บริเวณป่าตองเบฮิลนะครับอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตเป็นต้นนะครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับมาตรการรักษาความปลอดภัยและก็การอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวครับทางมหาดไทยนะครับได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่รวมถึงให้เข้มงวดเกี่ยวกับการเมาไม่ขับเพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพื่อให้การฉลองปีใหม่เนี่ยสนุกสนานกันแบบไร้อุบัติเหตุด้วยนะครับคุณก้อง
ครับ